จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่งก็เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวภูจำปาชมธรรมชาตินะครับวิถีวัฒนธรรมและไหว้พระทำบุญพุทธไอเดียค้นอำนาจเที่ยวอำนาจแนะนำญาติและผองเพื่อนนะครับรวมทริปวันเดียวเที่ยวจังหวัดอำนาจได้หลายที่ครับ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีอำนาจเจริญครับวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับจัดทริปท่องเที่ยวค้นอำนาจเที่ยวอำนาจเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอำนาจเจริญชมความสวยงามทางธรรมชาติตามรอยเส้นทางสถานที่ปฏิบัติธรรมของอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่น ร่วมสืบสานตำนานรักภูจำปาณวัดภูจำปาบ้านภูจำปาตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพร้อมสัมผัสวิถีวัฒนธรรมของชาวจังหวัดอำนาจเจริญตามเส้นทางท่องเที่ยวอำนาจเจริญวันเดียวเที่ยวได้หลายที่นะครับชมชิมช็อปไหว้พระทำบุญตามวิถีคนอำนาจเจริญโดยภายในงานนะครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคประชาชนและก็เอกชนนะครับเข้าร่วมคาราวานออฟโรดคนเมืองป่านะครับที่มีสมาชิกในหลากหลายจังหวัดครับเช่นประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะนะครับพร้อมทั้งสมาชิกชมรมคนเมืองป่าจากจังหวัดยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญนำรถออฟโรดนะครับกว่าสามสิบคันร่วมทีมในเทือนี้นำโดยปล่อยขบวนจากหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมุ่งสู่วัดภูจำปาตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยแหละครับเพื่อชมเส้นทางทางธรรมชาติที่สวยงามถ้ำต่างๆที่เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นพร้อมร่วมสืบสานตำนานรักภูจำปานะครับโดยมีชาวบ้านนะฮะในพื้นที่ได้ให้การต้อนรับคณะทัวร์โดยการฟ้อนรำและการจัดเตรียมขันหมากเป้งนะครับเพื่อให้คณะทัวร์นี่ได้นำขึ้นไปถวายบูชาพระใหญ่ที่ภูจำปาพร้อมชมหินสามก้อนร่วมกิจกรรมยิ่งหนังสติ๊กปลูกป่านะครับและก็มีกิจกรรมชมถ้ำฤาษีถ้ำพระอุโมงค์จำปาพันปีนะครับร่วมปลูกต้นจำปาหลังจากนั้นนะครับเพิ่นกะได้เดิน เอ่อเข้ามาเยี่ยมชมวิถีธรรมชาติของชาวบ้านหน้าหมอมานะครับชมการสาธิตการทอเสื่อกกนะครับและเป็นสินค้า ไอ จี ของขออภัยครับสินค้า จี ไอ นะครับของชาวบ้านหน้าหมอมาเลือกสินค้านะครับของโอท็อปและก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเที่ยวพักนะครับผมรับประทานอาหารพื้นถิ่นท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่นาภูคำโฮมสเตย์ครับ
ค่ะนะคะพื้นที่ของบ้านนาหมอมาค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นจะเป็นพื้นที่ที่มีเส้นทางการท่องเที่ยวแบบเดียวกันก็คือมาหน้าหมอมานี่คือเที่ยวได้ครบหลายอรรถรสเลยทีเดียวไปภูจำปาแล้วนะคะกลับมา
ครับ
กินข้าวมาพักผ่อนหรือว่าจะนอนเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์อยู่ที่ภูนาคำโฮมสเตย์ก็ได้เพราะว่าหมองนี้ก็จะมีที่พักนะคะมีร้านกาแฟ
อืม
และก็มีสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านนาหมอมา นั่นก็คือการทอเสื่อจากกกเพิ่นเอามาแปรรูป
ครับ
นะเป็นสาดปูนางนี่ล่ะ แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นกล่องทิชชู่บ้าง เอามาเฮ็ดเป็นต่างหูก็มี เอามาเฮ็ดเป็นงานแฮนด์เมดเป็นกระเป๋าแบบนี้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีก และก็มีศูนย์การเรียนรู้เรื่องของการคนมักม้า
อืม
คนเลี้ยงม้าเนี่ยนะคะก็ไปที่บ้านนาหมอม้านี่ก็ได้คือกัน นี่ก็เป็นเส้นทางของภูจำปานะคะที่เพิ่นไปกันมานะคะ จากบ้านนาหมอม้าเพิ่นก็ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะ เดินทางไปเลือกซื้อสินค้าและก็ชมกระบวนการผลิตการทอผ้าขิดอยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนคำพระอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งผลิตนะคะ ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอำนาจเจริญบ่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าทอผ้าขิด เสื้อผ้ากระเป๋าพื้นเมือง เพราะว่าหม่องนี้ก็คือศูนย์รวมของผ้าทอมือนะคะ อยู่ที่อำเภอหัวตะพานนะคะ เพิ่นมีการร่ำกันนำจากนั้นเพิ่นก็ไปเบิ่งเรื่องของของฝากอยู่ที่ลานท่อนะคะ อยู่ที่ตำบลรัตนวารีนะคะอำเภอหัวตะพาน ซึ่งก็เป็นศูนย์ของฝากหัตถกรรมร่วมสมัย และก็เป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศ จากจบทริปนี้นะคะ เพิ่นก็เดินทางไปไหว้พระนะคะห้าอำนาจ ซึ่งก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญ นั่นก็คือพระเจ้าใหญ่ลือชัยอยู่ที่วัดอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะคะ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวจากอำเภอเมืองแล้วก็ไปอำเภอหัวตะพานนะคะ แล้วก็มาจบที่อำเภอลืออำนาจนั่นเองนะคะเป็นสินค้าที่สวยงามอีหลีเด้ของอำนาจเจริญ
อืม ครับ ครับ
นะคะ มีผ้าขิดมีหลากหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็ร้านทออยู่ที่อำเภอหัวตะพานนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นส่งออกไปต่างประเทศ ผู้บริหารก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนำนะคะ